พอตัณหาเด่นตัณหานำหน้ากว่าทิฏฐิใช่ไหมคือคือประเด็นต่างๆตรงเนี้ยบางคนไม่รู้ไม่เข้าใจ ที่จริงคืออย่างนี้ไอ้ตัวตัณหาเนี่ย แล้ววิธีจะแก้ปัญหาจะแก้ปัญหา พระพุทธเจ้ากล่าวเรื่องของทิฏฐิจริตกับตัณหาจริตที่จริงเนี่ยเราเรามีทั้งสองตัวถ้าตัวไหนเด่นให้แก้ตัวนั้นก่อนไอ้ตัวที่เป็นประธานน่ะคนที่ตัณหาจริตเด่นจึงต้องมาเจริญกายานุปัสสนากับเวทนาไงเห็นไหมมาแล้วเนี่ยวิธีแก้ปัญหาชีวิตของพวกเราเนี่ย ถ้า ถ้าบอกตัณหาเด่นก็ต้องว่าตัณหากลุ่ม หยาบหรือละเอียดถ้าทิฏฐิเด่นก็ต้องเบอร์ทิฏฐิที่หยาบหรือละเอียดด้วยนะต้องอ่านตัวเองให้ขาดขนาดนั้นนะแล้วมันเป็นด่านหน้าตัวนั้นจะได้แก้ปัญหา ได้จะได้แก้ปัญหาได้ถ้างั้นจะไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตัวเองได้เลยอย่างกลุ่มพวกตัณหาจริตเนี่ยเป็นคนติดที่รูปร่างสันฐานเนี่ยติดที่สวดทรงองค์เอวเนี่ยติดที่สีผิวเนี่ยติดเสื้อผ้าเนี่ย ติดที่ตาหูจมูกเนี่ยเพราะพวกนี้จึงต้องระดมเรื่องกายานุปัสสนาทุกชิ้นต้องทำโยนิโสมนสิการะเพื่อจะให้สติปัญญาและความเพียรเกิด ในการที่ดึงเอากายนั้นมาวิจัยแยกแยะจนตัณหาหยาบๆมันหายไปมันก็แล่นเข้าสู่ตัณหาละเอียดอีกตัวนี้ใช่ไหมตามไล่บี้มันไปอีกไม่ลดละ แม้ตัณหาหยาบๆไม่มีแล้วเช่น ความติดในกายความติดในสวดทรงความติดในสีผิวความติดในเสื้อผ้าความติดในตาหูจมูกลิ้นกายทั้งหลายเหล่านี้ บุคลิกภาพทั้งหลายดีๆทั้งหลายคำพูดเพราะๆทั้งหลายเนี่ยมันเจาะออกได้หมดแล้วพอเจาะไปเสร็จปุ๊บว่าลึกๆจริงๆมันคือเวทนา ตามไปหยิกต่อยเวทนานั่นแหละมันมันชอบสุขเวทนาลึกๆจริงๆที่มันชอบผิวงามๆเนี่ยพอดูผิวงามแล้วมันได้สุขใจนะเสียงเพราะๆแล้วมันได้สุขใจกลิ่นหอมๆแล้วมันได้สุขใจรสอร่อยแล้วมันได้สุขใจสัมผัสนิ่มๆแล้วมันได้ความสุขใจลึกลงไปจริงๆคือมันติดสุขเวทนานั้นน่ะก็เข้าไปวิจัยดูไอ้ตัวสุขเวทนามันเป็นสภาพธรรม ซึ่งมันแตกดับเกิดดับสืบต่อพอไปวิจัยรูปธรรม จนเห็นความจริงแล้วเอาตัณหาหยาบๆออกตัณหาละเอียดอยู่ก็เจาะเข้าไปอีกไปเวทนา